อย่าโกรธ อย่าแค้นใคร ปล่อยให้กรรมทำลายชีวิตเขาเอง คำประโยคนี้ไม่ใช่คำปลอบใจ แต่คือหลักธรรมอันลึกซึ้งของพระพุทธเจ้า ที่สอนให้เราพ้นทุกข์อย่างแท้จริง เพราะทุกครั้งที่เราโกรธ ใจเรากำลังแบกไฟ และไฟนั้นเผาใจเราก่อนเสมอ คนที่ทำร้ายเราอาจไม่รู้สึกอะไร แต่เรากลับนอนไม่หลับ ใจรุ่มร้อน วนคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล ไม่มีใครหนีพ้นผลแห่งการกระทำได้ เมื่อใครคิดร้าย ทำร้าย เบียดเบียนผู้อื่น เขากำลังเขียนชะตาชีวิตของตนเอง โดยไม่ต้องมีใครไปลงโทษ กรรมไม่ต้องรีบ แต่กรรมไม่เคยลืม วันนี้เขาอาจหัวเราะ แต่วันหนึ่งใจเขาจะเป็นผู้ชำระหนี้นั้นเอง หน้าที่ของเราไม่ใช่จ้องดูว่าเขาจะพังเมื่อไหร่ แต่คือดูแลใจเราไม่ให้พังไปพร้อมกับความแค้น การให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการปล่อยใจเราให้เป็นอิสระ เมื่อเราไม่ผูกใจไว้กับอดีต ใจจะเบา ชีวิตจะโปร่ง และปัญญาจะเกิด จำไว้นะครับ คนดีไม่ต้องชนะใคร แค่ไม่แพ้กิเลสในใจตนเองก็พอ ปล่อยให้กรรมทำหน้าที่ของมัน ส่วนเราทำหน้าที่รักษาศีล เจริญสติ และเดินตามทางที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ เมื่อใจสงบ ความจริงจะปรากฏ และเราจะรู้ว่าการไม่โกรธคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เพราะในเส้นทางของชีวิต สิ่งที่ทำให้เราหนักไม่ใช่ปัญหา แต่คือการแบกอารมณ์ที่ไม่จำเป็นไว้ในใจ หลายคนเสียพลังชีวิตไปกับการเฝ้ารอให้คนอื่นสำนึก เฝ้าหวังให้เขาเจ็บปวดเหมือนที่เราเคยเจอ แต่ความจริงตามหลักธรรมะคือ ใจที่ผูกอยู่กับความคาดหวังนั้นกำลังสร้างทุกข์ใหม่ซ้อนทุกข์เก่าโดยไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าสอนให้เราดูที่เหตุ ไม่ใช่มัวเพ่งที่ผล เมื่อเหตุคือความโกรธยังอยู่ ผลคือความทุกข์ย่อมตามมาเสมอ ไม่ว่าคนนั้นจะได้รับผลกรรมเร็วหรือช้า ใจเราก็ยังร้อนอยู่ดีถ้าไม่ยอมวาง ดังนั้นการปล่อยไม่ใช่เพื่อเขา แต่เพื่อรักษาชีวิตภายในของเราเอง ลองสังเกตดูให้ดี ทุกครั้งที่ความแค้นผุดขึ้น ใจเราจะแคบลงทันที สติจะหาย ปัญญาจะพร่า และการตัดสินใจจะพาเราออกห่างจากความสงบ นี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้มีสติย่อมเป็นผู้ตื่น ส่วนผู้ขาดสติย่อมเหมือนคนหลับทั้งที่ลืมตา บางคนถามว่า ถ้าไม่โกรธเลยจะไม่อ่อนแอหรือ คำตอบตามธรรมะคือ คนที่ไม่โกรธไม่ใช่คนยอมคน แต่คือคนที่เห็นตามความเป็นจริง เขาเห็นว่าทุกการกระทำมีผล และผลนั้นยุติธรรมกว่าความโกรธของใครทั้งสิ้น เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจจะไม่ดิ้น ไม่เร่ง ไม่เผาตัวเองด้วยอารมณ์ร้อน
การวางใจเฉยอย่างมีปัญญา ไม่ใช่ความเฉยชาที่หนีปัญหา แต่คือความนิ่งที่รู้ทัน รู้ทันความคิด รู้ทันอารมณ์ และไม่ปล่อยให้มันลากชีวิตเราไปผิดทาง เมื่อใจเริ่มนิ่ง เราจะเห็นชัดว่า คนที่ทำร้ายผู้อื่นมากที่สุด คือคนที่มีทุกข์ในใจลึกที่สุด ถ้าเราตอบโต้ด้วยความโกรธ เรากำลังรับทุกข์นั้นมาไว้กับตัว แต่ถ้าเราตอบด้วยความเข้าใจและการวาง เรากำลังปิดประตูทุกข์อย่างสงบ นี่แหละครับ คืออิสระที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็น อิสระที่ไม่ต้องรอใครเปลี่ยน แต่เริ่มได้ที่ใจของเราเอง เมื่อใจเริ่มเห็นความจริงข้อนี้ เราจะหยุดถามว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้นกับเรา และเริ่มถามตัวเองว่า เราจะดูแลใจนี้อย่างไรไม่ให้ตกเป็นทาสของอารมณ์ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของผู้ที่เดินเข้าใกล้ธรรมะอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากคนอื่นโดยตรง แต่เกิดจากการยึดมั่นถือมั่นของใจเราเอง คำพูดหนึ่งคำ การกระทำหนึ่งครั้ง ไม่มีพลังพอจะทำลายเราได้ หากใจไม่เข้าไปยึด เมื่อเรารู้ทันว่าอารมณ์เกิดแล้วก็ดับ ใจจะไม่หลงตาม และความหนักจะค่อยๆคคลายลง หลายคนพยายามเอาชนะอดีต แต่ธรรมะสอนให้เรารู้จักวางอดีต เพราะอดีตแก้ไม่ได้ แต่ใจที่กำลังคิดถึงอดีตนั้นฝึกได้ ทุกครั้งที่ใจเผลอไหลไปสู่ความคับแค้น ถ้าเราดึงกลับมาอยู่กับลมหายใจ ใจจะค่อยๆสงบอย่างไม่ฝืน ความสงบไม่ใช่ของไกลตัว แต่คือผลของการไม่เติมเชื้อให้ไฟในใจ เมื่อไม่เติมด้วยความคิดซ้ำ ไม่เติมด้วยการรื้อฟื้น ไฟก็ย่อมดับตามธรรมดา นี่คือธรรมะที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังยิ่งกว่าการเอาชนะใครทั้งโลก คนที่เข้าใจกรรมอย่างแท้จริง จะไม่เร่งให้ใครล้ม และไม่ดีใจเมื่อใครพลาด เพราะเขาเห็นว่าทุกคนกำลังเรียนรู้จากผลของการกระทำของตนเอง เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจจะอ่อนโยน ไม่แข็งกระด้าง และไม่แบกโลกไว้บนบ่า การปล่อยวางไม่ได้ทำให้เราขาดความยุติธรรม แต่ทำให้เราพ้นจากความเร่าร้อน เรายังเลือกสิ่งที่ถูกต้องได้ ยังปกป้องตนเองได้ โดยไม่ต้องใช้ความโกรธเป็นเครื่องมือ นี่คือปัญญาที่ทำให้ใจสูงขึ้น ไม่ใช่ใจที่ยอมจำนน ชีวิตจะสอนเราด้วยตัวมันเองว่า ความสงบมีค่ากว่าการเอาคืน วันที่ใจไม่หวั่นไหวต่อคำพูดและการกระทำของผู้อื่น วันนั้นเราจะรู้ว่า เราไม่ได้ชนะเขา แต่ชนะใจตนเอง และชัยชนะเช่นนี้ไม่มีใครพรากไปได้ นอกจากเราจะปล่อยมือจากมันเอง เมื่อใจเดินมาถึงจุดนี้ เราจะเริ่มมองเห็นความแตกต่างระหว่างความจริงกับอารมณ์ อารมณ์เกิดเร็ว แรง และหลอกใจให้เชื่อว่าเรากำลังถูกกระทำอยู่ตลอดเวลา แต่ความจริงนั้นนิ่ง ไม่ตะโกน และรอให้ใจที่สงบพอจะมองเห็น ผู้ที่ฝึกใจตามคำสอนของพระพุทธเจ้า จะค่อยๆ แยกสองสิ่งนี้ออกจากกันได้ชัดเจนขึ้น
เมื่อใครพูดร้าย ใจที่ยังไม่ฝึกจะรับคำพูดนั้นมาเป็นตัวตนทันที แต่ใจที่เริ่มมีสติจะเห็นว่า นั่นเป็นเพียงเสียง เป็นเพียงถ้อยคำแล้วก็ดับไป ถ้าใจไม่ตามไปต่อเรื่อง ทุกข์ก็ไม่มีที่ตั้ง นี่ไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่คือการเห็นตามความเป็นจริงว่า สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ และไม่ควรยึดถือว่าเป็นเรา เมื่อเราเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์โกรธ ความแค้นจะค่อยๆหมดอำนาจ มันยังเกิดได้ แต่ไม่ครอบงำ ยังผ่านมา แต่ไม่ครอบครอง หลายคนเข้าใจผิดคิดว่า ถ้าไม่เก็บความโกรธไว้ จะไม่มีแรงสู้ชีวิต แต่ความจริงคือ ใจที่สะอาดจากความแค้นต่างหากที่มีพลังมากที่สุด เพราะมันไม่สูญเสียพลังไปกับการเผาใจตนเอง พลังนั้นจะกลายเป็นความนิ่ง ความชัด และการตัดสินใจที่ไม่พลาดง่าย เมื่อใจไม่วุ่น เราจะเห็นทางออกในเรื่องที่เคยมืดมน จะรู้ว่าบางความสัมพันธ์ควรถอย บางคำพูดควรเงียบ และบางเรื่องควรวาง ทั้งหมดนี้ไม่ได้มาจากอารมณ์ แต่มาจากปัญญาที่ตั้งอยู่บนสติ การฝึกใจเช่นนี้ไม่ต้องรอให้ใครเปลี่ยน และไม่ต้องรอให้สถานการณ์ดีขึ้น ขอเพียงเรารู้ทันขณะนี้ ทุกขณะ ใจก็เริ่มเป็นอิสระทีละน้อย และอิสระนี้ไม่ขึ้นกับใครทั้งสิ้น ขึ้นกับการเห็นตามธรรมของใจเราเอง เมื่อใจค่อยๆ ฝึกเช่นนี้ไปเรื่อยๆ เราจะพบว่าความสงบไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลของการรู้เท่าทันตนเอง ใจที่เคยวิ่งไล่หาคำอธิบายจากคนอื่น จะเริ่มหยุดนิ่ง และหันกลับมามองข้างใน และเมื่อมองลึกลงไป จะเห็นว่าแท้จริงแล้ว สิ่งที่เราปกป้องมาตลอด ไม่ใช่ความถูกต้อง แต่คือตัวตนที่ไม่อยากถูกกระทบ พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า ตัวตนนี้เองคือรากของความทุกข์ เมื่อใครมาสะกิดใจจึงสะเทือน เมื่อใครมาทำร้าย ใจจึงดิ้นรนจะเอาคืน แต่ถ้าเรามองเห็นว่า ความรู้สึกทั้งหลายเป็นเพียงสภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราว ใจจะไม่รีบปกป้องอะไรอีกต่อไป
ในวันที่ใจไม่ต้องพิสูจน์ว่าตนถูกหรือผิด เราจะเริ่มเบาอย่างที่ไม่เคยเบามาก่อน คำพูดของผู้อื่นจะไม่สามารถชี้ชะตาความสุขของเราได้มีง่าย เหตุการณ์ภายนอกจะยังเกิดเหมือนเดิม แต่ใจภายในไม่ถูกดึงไปแกว่งตาม นี่คือความมั่นคงที่ไม่ต้องพึ่งคำยกยอ และไม่หวั่นไหวต่อคำตำหนิ
คนที่ฝึกใจจนเห็นธรรม จะไม่เสียเวลานับความผิดของใคร เขาจะใช้เวลาเฝ้าดูใจตนเองว่า ขณะนี้หลงหรือรู้ เผลอหรือเห็น เพราะเขาเข้าใจแล้วว่า การรู้เท่าทันหนึ่งครั้ง มีค่ากว่าการโกรธ100 ครั้ง เมื่อเราหยุดส่งใจออกไปจับผิดผู้อื่น ใจจะมีพื้นที่ว่างให้ความเมตตาเกิดขึ้นเอง ไม่ใช่เมตตาที่ฝืน แต่เป็นเมตตาที่เกิดจากความเข้าใจว่า ทุกคนล้วนเดินอยู่บนทางของเหตุและผล บางคนเรียนรู้เร็ว บางคนเรียนรู้ช้า แต่ไม่มีใครหนีพ้นบทเรียนของชีวิตได้ ในที่สุดเราจะไม่ต้องบอกตัวเองว่าให้อภัย เพราะใจจะไม่เหลืออะไรให้ต้องให้อภัยอีก ความขุ่นจะจาง ความแน่นจะคลาย และชีวิตจะเดินต่อไปอย่างสงบมากขึ้นในทุกก้าว นี่แหละครับ ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ไม่ได้สอนให้เราชนะใคร แต่สอนให้เราไม่แพ้ใจตนเอง ในโลกที่แปรเปลี่ยนตลอดเวลา เมื่อใจไม่แพ้ตนเองเช่นนี้ เราจะเริ่มเข้าใจความหมายของคำว่า อยู่เหนือสถานการณ์ ไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการไม่เอาใจลงไปจมกับกระแสอารมณ์ที่เชี่ยวกราก ต่อให้เรื่องราวภายนอกยังไม่เปลี่ยน ใจภายในกลับเปลี่ยนวิธีรับรู้ทั้งหมด พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราดูทุกสิ่งด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยอคติ เมื่อมีเหตุการณ์มากระทบ ใจที่มีสติจะถามว่า สิ่งนี้สอนอะไรเรา ไม่ใช่ถามว่า ใครผิด ใครควรเจ็บ หรือใครควรถูกลงโทษ เพราะคำถามแบบแรกพาใจไปสู่ความตื่นรู้ ส่วนคำถามแบบหลังพาใจวนอยู่ในทุกข์ เมื่อเรายอมรับความจริงว่า โลกนี้ไม่เป็นไปตามใจใครทั้งหมด ใจจะเลิกต่อต้าน การต่อต้านคือการเสียพลังโดยไม่จำเป็น แต่การยอมรับคือการวางอย่างมีสติ ยอมรับว่าเกิดแล้ว ยอมรับว่าผ่านแล้ว และยอมรับว่าใจเรายังต้องฝึกต่อไป คนที่เดินตามทางธรรมจะไม่รีบตัดสินใครจากเหตุการณ์เดียว เขาจะมองเห็นปัจจัยมากมายที่ซ้อนกันอยู่เบื้องหลังการกระทำของมนุษย์ เมื่อเห็นเช่นนี้ ความแข็งในใจจะอ่อนลง และความคมจะกลายเป็นความลึก การไม่โกรธไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นคนเฉยชา แต่ทำให้เราตอบสนองต่อชีวิตอย่างถูกทิศ เราจะพูดเมื่อควรพูด เงียบเมื่อควรเงียบ และถอยเมื่อควรถอย โดยไม่เสียศักดิ์ศรีของใจ
นี่คือความสง่างามภายในที่ไม่มีใครเห็นจากภายนอก แต่เจ้าของใจสัมผัสได้ชัดเจน เมื่อใจสงบพอ เราจะเห็นคุณค่าของเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิต จะไม่อยากเสียมันไปกับการเกลียด การคิดซ้ำ หรือการผูกใจไว้กับคนที่ไม่อยู่ตรงหน้า ใจจะเลือกสิ่งที่หล่อเลี้ยง ไม่ใช่สิ่งที่บั่นทอน และในวันหนึ่ง เมื่อเราหันกลับไปมองเส้นทางที่ผ่านมา เราจะขอบคุณตัวเองที่ไม่ปล่อยให้ความโกรธกำหนดชีวิต เพราะสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีค่า ไม่ใช่การเอาชนะใคร แต่คือการรักษาใจให้สะอาด สงบ และพร้อมเรียนรู้ความจริงในทุกลมหายใจ
เมื่อใจรักษาความสะอาดเช่นนี้ได้ เราจะเริ่มเห็นความงดงามของการอยู่กับปัจจุบัน ไม่ต้องย้อนกลับไปแก้ไขเรื่องที่ผ่านพ้น และไม่ต้องกังวลกับเรื่องที่ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันขณะจึงกลายเป็นที่พึ่งแท้จริง ที่ทำให้ใจตั้งมั่นและไม่หวั่นไหว พระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำว่า ความประมาทคือหนทางแห่งความเสื่อม เมื่อใจเผลอไหลไปกับอารมณ์ ความประมาทก็เกิดขึ้นทันที แต่ถ้าเรารู้ตัวได้เร็ว หยุดได้ทัน ใจก็จะไม่หลงสร้างเรื่องใหม่ขึ้นมาทับซ้อน การรู้ตัวเพียงชั่วขณะอาจช่วยป้องกันทุกข์ที่ยาวนานได้ทั้งวัน ชีวิตของคนเราไม่ได้พังเพราะเหตุการณ์ใหญ่เสมอไป แต่พังเพราะความคิดเล็กๆ ที่ปล่อยให้สะสมโดยไม่รู้ตัว ธรรมะจึงไม่ได้สอนให้เราระวังโลก แต่สอนให้เราระวังใจ เพราะใจที่ขาดสติ ต่อให้โลกสงบเพียงใด ก็ยังหาทุกข์มาใส่ตัวเองได้ เมื่อเราหยุดโทษคนอื่นเป็นนิสัย ใจจะเริ่มมีพื้นที่สำหรับความรับผิดชอบต่อตนเอง ไม่ใช่รับผิดชอบด้วยการตำหนิ แต่ด้วยการเรียนรู้ เรียนรู้ว่าอารมณ์ใดทำให้ใจแคบ ความคิดใดทำให้ใจหนัก และพฤติกรรมใดพาเราออกห่างจากความสงบ ผู้ที่เห็นเช่นนี้จะไม่เร่งเปลี่ยนโลก แต่ค่อยๆ เปลี่ยนวิธีอยู่ในโลก เขาจะใช้ชีวิตเรียบง่ายขึ้น ระวังคำพูดมากขึ้น และเลือกเก็บพลังใจไว้กับสิ่งที่จำเป็น ความสุขจึงไม่ต้องหาเพิ่ม เพราะความทุกข์ถูกลดลงอย่างต่อเนื่อง ในวันที่ใจตั้งมั่นในสติ เราจะพบว่าความเมตตาไม่ใช่เรื่องยาก มันไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องประกาศ และไม่ต้องแสดงออกอย่างยิ่งใหญ่ เพียงไม่ซ้ำเติม ไม่จองเวร และไม่ส่งใจไปทำร้ายใคร ก็เพียงพอแล้ว นี่คือวิถีแห่งผู้ตื่นรู้ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า วิถีที่ไม่ต้องเสียงดัง ไม่ต้องแข่งขัน แต่มั่นคงและลึกซึ้ง เมื่อเดินต่อไปเรื่อยๆ ด้วยใจเช่นนี้ ชีวิตจะค่อยๆ คลี่คลาย และเราจะเข้าใจด้วยตนเองว่า ความสงบไม่ใช่ปลายทาง แต่คือวิธีเดินของคนที่รู้จักดูแลใจตนเองอย่างแท้จริง
เมื่อใจเดินมาถึงความเข้าใจระดับนี้ เราจะไม่รีบร้อนกับการพิสูจน์อะไรอีกต่อไป ไม่ต้องเร่งให้ใครเห็นคุณค่า และไม่ต้องเร่งให้ใครเข้าใจความถูกต้องของเรา เพราะใจที่มั่นคงแล้ว ไม่ต้องการคำรับรองจากภายนอก พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่า ความสงบเป็นเครื่องวัดความเจริญของจิต ถ้าเรื่องเดิมยังทำให้ใจสั่น แสดงว่ายังต้องเรียนรู้ต่อ แต่ถ้าเรื่องเดิมเกิดขึ้นอีก แล้วใจไม่หวั่นไหวเหมือนก่อน นั่นคือความก้าวหน้าที่แท้จริง ไม่ใช่ก้าวหน้าที่ใครมองเห็น แต่เป็นก้าวหน้าที่ใจเรารู้เอง เมื่อเราไม่รีบตอบโต้ ช่องว่างระหว่างสิ่งกระทบกับการตอบสนองจะเกิดขึ้น ช่องว่างนี้เองคือพื้นที่ของปัญญา ในช่องว่างนี้ เรามีสิทธิ์เลือกว่าจะพูดหรือเงียบ จะทำหรือวาง จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ชีวิตจึงไม่ถูกบังคับด้วยอารมณ์ฉับพลันอีกต่อไป คนที่ฝึกใจจนถึงจุดนี้ จะไม่เอาความผิดพลาดของผู้อื่นมาเป็นอาหารใจ เขาจะไม่ขยายเรื่องเล็กให้กลายเป็นบาดแผลใหญ่ เพราะเขาเข้าใจว่า ใจที่สะสมความขุ่นมัว คือใจที่กำลังบั่นทอนตนเองอย่างช้าๆ ธรรมะไม่ได้ทำให้เราหนีโลก แต่ทำให้เราอยู่กับโลกอย่างไม่หลงโลก อยู่ท่ามกลางคำพูด การกระทำ และความเปลี่ยนแปลง โดยไม่ปล่อยให้ใจถูกลากไปตามคลื่น นี่คือการอยู่ร่วมกับโลกอย่างมีสติ ไม่ใช่อยู่ด้วยความกลัวหรือความคับแค้น เมื่อใจไม่ผูกเวร ชีวิตจะเบาลงอย่างเห็นได้ชัด รอยยิ้มจะกลับมาโดยไม่ต้องฝืน ลมหายใจจะลึกขึ้นโดยไม่ต้องตั้งใจ และในความเงียบธรรมดาธรรมดาของแต่ละวัน เราจะสัมผัสได้ถึงความพอที่ไม่ต้องอธิบาย สุดท้ายแล้ว ธรรมะไม่ได้สัญญาว่าชีวิตจะไร้ปัญหา แต่สอนให้เรามีใจที่ไม่พังไปพร้อมกับปัญหา เมื่อใจไม่พัง ทุกอย่างที่เข้ามาจะกลายเป็นบทเรียน ไม่ใช่บาดแผล และนี่คือผลของการไม่โกรธ ไม่แค้น และปล่อยให้เหตุและผลทำหน้าที่ของมัน ส่วนเราทำหน้าที่เดียวคือ รักษาใจให้ตื่น ให้สะอาด และให้พร้อมเดินต่อไปบนทางแห่งปัญญา อย่างสงบและมั่นคง เมื่อเราเดินทางมาถึงช่วงท้ายของธรรมะในวันนี้ ขอให้ทุกท่านลองหยุดใจไว้เพียงครู่เดียว ไม่ต้องคิดย้อน ไม่ต้องคิดล่วงหน้า แค่อยู่กับลมหายใจที่กำลังเข้าออกอย่างรู้ตัว ถ้าใจคุณสงบลงแม้เพียงเล็กน้อย นั่นแสดงว่าธรรมะกำลังทำงานของมันแล้ว ตลอดเวลาที่ผ่านมา เราได้เห็นร่วมกันว่า ความโกรธและความแค้นไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้น มันอาจให้ความสะใจชั่วขณะ แต่ทิ้งภาระหนักไว้กับใจในระยะยาว พระพุทธเจ้าจึงทรงชี้ทางที่ลึกกว่า คือการรู้เท่าทัน การวาง และการไม่ส่งใจไปเป็นทุกข์กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เมื่อเราไม่โกรธ ใจจะมีพลัง เมื่อเราไม่แค้น ใจจะมีพื้นที่ และเมื่อเราไม่ผูกเวร ชีวิตจะเดินต่อไปอย่างไม่ติดค้าง นี่ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความเข้มแข็งของผู้ที่เห็นคุณค่าของสติและปัญญา ขอให้ทุกท่านจำไว้นะครับ กรรมไม่ต้องมีผู้คุม เพราะเหตุและผลทำงานของมันอย่างยุติธรรมเสมอ หน้าที่ของเราไม่ใช่ตัดสินชีวิตใคร แต่คือดูแลชีวิตของตนเองให้ไม่หลงทาง ถ้าใจเราดี ทางข้างหน้าจะค่อยๆชัดขึ้นเอง ก่อนจากกันในวันนี้ ขออำนาจคุณพระรัตนตรัย ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีสติคุ้มครองใจ มีปัญญานำทางชีวิต ขอให้ความโกรธที่มีอยู่ค่อยๆคลาย ความหนักในใจค่อยๆเบาบาง ขอให้พบความสงบในสิ่งที่เป็น และเข้มแข็งในสิ่งที่ต้องเผชิญ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ความเจริญ และความสว่างทางใจ ไม่ว่าชีวิตจะพาไปพบอะไร ขอให้ใจไม่หลง ไม่ทุกข์ และไม่ทอดทิ้งตนเอง ขอให้เดินไปบนหนทางแห่งธรรมด้วยความมั่นคง ปลอดภัย และร่มเย็นทุกเมื่อครับ